เกษตรหมูพอเพียง วันนี้ก็มาเปรียบเทียบต้นลิ้นจี่ นพ.1 นะครับ เพราะว่าเอฟซีบางท่านก็ทักมาว่าเกษตรหมูให้เปรียบเทียบกิ่งละ 100 กิ่งละ 250 กิ่งละ 350 กิ่งละ 500 ให้เบิ่งแน่ มื้อนี้ก็มาเปรียบเทียบนี่ครับ กิ่งละ 100 พี่น้อง นี่ครับ ระบบรากเดินดีพี่น้อง เนี่ยกิ่งละ 100 รากเขาจะเดินดี พร้อมปลูกเลยครับ พอเขากิ่งลิ้นจี่ นพ.1 นี่กิ่งละ 100 เขาตอนจากกิ่งกระโดงอย่างเดียวเลยพี่น้อง กิ่งกระโดงนี่สวยงามพี่น้อง สูงประมาณนี้แหละครับ ก็ประมาณหันจับใบซะนำ <coughs> ท่วมหัวพอดี ประมาณเมตร เมตรกว่าพี่น้อง นี่ครับ บางครั้งก็มีไส้น้อยผสม ไส้ใหญ่ผสมนี่ครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ กิ่งละ 100 ครับ นี่ครับ บางครั้งก็กิ่งใหญ่ เพราะว่าเฮาตัดออกหลายก็บ่ได้นี่ครับ เดี๋ยวยกไปเปรียบเทียบพี่น้อง เปรียบเทียบ อันนี้กิ่ง 500 ครับ กิ่ง 500 นี่ เป็นลำต้นที่สูงใหญ่พี่น้อง มีความพร้อม ระบบรากแข็งแรง ระบบรากแข็ง เปรียบเทียบกับต้นละ 100 พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ 500 ตามท้องตลาดเฮาบ่ฮู้ราคา แต่ว่าเกษตรหมูนี่ขายถูกที่สุดครับ ต้นใหญ่ๆ เนี่ย 500 พี่น้อง นี่ครับ กิ่งใหญ่นี่ครับ เปรียบเทียบกันพี่น้อง นี่ครับ 100 กับ 500 นี่ กับความพระอีกพี่น้อง นี่ครับ 500 ครับ สวยงามพี่น้อง อันนี้ทรงพุ่ม ก็เรียกว่าทรงกระโดงพี่น้อง เหมาะสำหรับปลูกไว้หน้าบ้าน หลังราคา 3-4 ล้าน บ้านหลังใหญ่ๆ เอาไปปลูกไว้ครับ ให้ร่มเงา ได้กินหน่วยพร้อมพี่น้อง ได้กินหน่วยพอหนึ่ง รับรองพี่น้อง พาไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง 1,500 พี่น้อง ทรงพุ่มแผ่บารมี ทรงพุ่มแผ่บารมี ให้ร่มเงา ปลูกไว้หน้าบ้าน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ให้ร่มเงา มันเหมาะสมพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้สวยงามพี่น้อง 1,500 พี่น้อง บ่แพง นี่ครับ เปรียบเทียบ พุ้นล่ะ 100 กับ 1,500 พี่น้อง ต่างกันบ่ครับ เอาเบิ่งอีกครับพี่น้อง นี่ก็ 500 เลยพี่น้อง สวยงาม เอาเบิ่งว่ากิ่งละ 350 ครับ นี่พี่น้อง อันพี่น้องมาตอนนี้ 350 นี่ รับรองความงามพี่น้อง คันถ้าไปตอนขายกิ่งละ 100 พี่น้อง 100 200 300 400 500 600 อยู่นี่ราคา 500 600 พี่น้อง อันตอนขายนี่ครับ เปรียบเทียบพี่น้อง 350 กับ 100 พี่น้อง ต่างกันบ่พี่น้อง นี่ครับ ขอเปรียบเทียบเลยครับพี่น้อง ใครสนใจก็ทักมาได้พี่น้อง เกษตรหมูพอเพียง เบอร์โทร 0810299938 เกษตรหมูพอเพียง รับรองการันตีพี่น้อง ให้ความรู้ ให้ข้อเสนอแนะ ตลอดชีพครับผม